อ้าวครับก็สวัสดีครับมาเจอกันนะครับ นี่ผมอยู่เชียงใหม่นะ ก็ขออนุญาตมา <coughs> ไลฟ์สดตอบคำถามหน่อยจริงๆผมโพสต์ไว้หลายวันแล้วนะครับนะ ว่าในลักษณะของถนนซึ่ง ผู้รับจ้างเนี่ยครับ ทำงานไม่เป็นไปตามสัญญาเนี่ยเราสามารถที่จะตรวจรับได้หรือไม่นะครับนะเดี๋ยวเราก็มาดูคำตอบกันนะครับนะ ก็เดี๋ยวขอเห็นผมมันยุ่งๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทีนี้ขอแป๊บนะพอดีไม่ได้มีจอสองมาด้วยเลยไม่รู้ว่ามันยุ่งไม่ยุ่ง <laughs> ขอเสริมผมนิดนะครับ ก็ ตอนนี้ผมอยู่เชียงใหม่นะครับนะก็มาจัดอบรมหัวข้อ การออกแบบโครงสร้างนะครับนะก็เหลืออีก2วันนะครับวันนี้วันพรุ่งนี้ แล้วก็เดี๋ยว อาทิตย์หน้านะครับขอประชาสัมพันธ์นิดนะครับนะก่อนที่จะเริ่มเข้าหัวเรื่องนะครับว่า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับ มีอบรมหัวข้อราคากลางงานก่อสร้างนะครับท่านที่สนใจนะครับวันที่16วันที่10ถึง18นะครับนะก็ราคากลางก็2วันนะครับนะ ท่านที่เคยอบรมหลายปีแล้วนะครับในยุคเก่าซึ่งไม่ใช่ยุคพรบท่านก็มาอัปเดตนะครับเพราะมันมีเรื่องใหม่ๆหลายเรื่องนะครับนะส่วนท่านที่ยังไม่เคยอบรมก็เชิญชวนนะครับเพื่อท่านจะได้ลดความผิดพลาด ในการทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาเข้าสู่ เนื้อเรื่องกันเลยนะครับว่าที่ผมจะอธิบายเนี่ยนะครับ ประเด็นที่ตั้งไว้ก็คือว่ารูปแบบถนนไม่เป็นไปตามสัญญาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของความ หนึ่งบล็อกนะครับ1บล็อกเนี่ยนะครับมันไม่เป็นไปตามแบบไม่เป็นไปตามสัญญาเนี่ยสามารถที่จะตรวจรับได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับมาดูหลักจริงไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับแต่เราเข้าใจหลักนะครับ โอเคนะครับมาดูนะครับนะ ก็คือใน1บล็อกในแบบนะครับมันเนี่ยประมาณ10มัน10เมตรนะไม่ใช่ประมาณ มันแค่10เมตรนะครับ1บล็อกเนี่ยมันแค่10เมตร อันนี้ตามแบบนะครับ10เมตร1บล็อกคืออะไรครับเวลาเราทำถนนคอนกรีตนะครับอันนี้ก็จะขออนุญาต อธิบายเผื่อเพื่อนที่ไม่ใช่ช่างด้วยนะครับนะ ว่าทำไมเรา ต้องแบ่งเป็นบล็อกครับทำไมเราไม่ เทซะทีเดียวให้มันยาวปื้ดเลยสมมุตินะครับให้เข้าใจง่ายๆเลยว่าสมมุติว่านะครับสมมุติว่านะครับ ความกว้างความยาวถนนตามโครงการเนี่ยนะครับนะสมมุตินะครับตามสัญญาก่อสร้างนะสมมุตินะครับว่า1กม.นะครับกว้าง5เมตรยาว1กม.นะครับสมมุติ ประเด็นก็คือทำไมเราไม่เทสักปื้ดเดียวล่ะครับให้มันได้สักกว้าง5ยาว1กม.เลยทำไมต้องมาเสียเวลาแบ่งเป็นบล็อกเป็นบล็อกนะครับมันก็มีเหตุผลอยู่ ง่ายๆทำความเข้าใจง่ายๆนะครับนะไม่ต้องคิดให้ซับซ้อนอยู่2เหตุผลนะครับนะที่ท่านจะเห็นได้ง่ายมากเหตุผลแรกครับเหตุผลในการซ่อมบำรุงนะครับเหตุผลในการซ่อมบำรุง เวลามันเสียหายอยู่เฉพาะบล็อกไหนนะครับเช่นบล็อกนี้เสียหายเราก็รื้อทิ้งเฉพาะบล็อกนี้นะครับ นี่เป็นเหตุผลในการซ่อมนะครับนะเหตุผลต่อมานะครับเป็นเหตุผลเรื่องของการใช้งานนะครับเรื่องของการขยายตัวนะครับนะครับเรื่องการขยายตัวเช่นนะครับนะ เราเนี่ยนะครับคอนกรีตถ้ามันลักษณะของคอนกรีตครับถ้ามันยาวเลยนะครับนะมาโดยที่ มันไม่นะครับมีการตัดเป็นช่วงเป็นช่วงเนี่ยคอนกรีตนะครับเวลามันอุณหภูมิมันเปลี่ยนครับเช่นกลางคืนเป็นต้น กับกลางวันเป็นต้นนะครับมันทำให้คอนกรีตนะครับเมื่อมันร้อนนะครับธรรมชาติของวัตถุนะครับเมื่อมันร้อนมันจะมีการขยายตัวเมื่อมันเย็นมันจะหดตัวเพราะนั้นเนี่ยนะครับท่านจะสังเกตว่าเราก็จะเสริมเหล็ก นะครับเสริมเหล็กกันร้าวนะครับเข้าไป นะครับในคอนกรีตเพราะฉะนั้นเหล็กที่เราเสริมเข้าไปนะครับตรงนี้ครับก็จะทำหน้าที่เหมือนกับเหล็กกันร้าวนะครับไม่ได้เข้าไปทำหน้าที่เสริมแรงคอนกรีตแต่อย่างใดนะครับ เข้าไปทำหน้าที่เสริมไม่ให้ผิวคอนกรีตนะครับมันแตกร้าวจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าทำไมเขาถึงทำตัดคอนกรีตนะครับเป็นบล็อกเป็นบล็อกนะครับนะ จริงๆก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งก็คือลักษณะของการทำงานนะครับก็คือว่าบางครั้งนะครับเราอยากแบ่งผิวการจราจรเพื่อชาวบ้านก็ยังใช้งานต่อได้ ส่วนหนึ่งนะครับหรือความสะดวกในการทำงานเราก็เลย ไม่สามารถที่จะเทคอนกรีตเป็นแผงใหญ่ๆได้นะครับทีนี้ประเด็นก็คือในเมื่อแบบกำหนดมาอย่างนี้แล้วก็มีเหตุผลนะครับในเรื่องของนะครับทั้งทางวิศวกรรมนะครับแล้วก็ทางการซ่อมบำรุงนะครับ เรื่องซ่อมบำรุงถ้าจาก10เมตรเป็น12เมตรคงไม่เป็นปัญหาอะไรแล้วมั้งครับนะครับเรื่องของการซ่อมบำรุงนะครับมันไม่ได้มีสาระสำคัญในเรื่องของการซ่อมบำรุง นะครับแต่นะครับในเรื่องของการ รับการยืดหดนะครับซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเนี่ยมันผ่านการคำนวณมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจได้นะครับว่าไอ้กำหนดว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ก็คือวิศวกรผู้ออกแบบเขาเป็นคนกำหนดนะความกว้างความยาวเท่าไหร่นะครับหนึ่งก็เพื่อความสะดวกในการทำงานก่อสร้างนะครับอย่างที่บอก2ในการซ่อมบำรุง3นะครับก็คือในลักษณะ ของการ ป้องกันไม่ให้เกิดการแตกร้าวนะครับทีนี้ประเด็นก็คือเรามาทำความเข้าใจนะครับนะ ประเด็นก็คือเมื่อนะครับ เรากำหนดนะครับไว้นะครับ10เมตรกว้าง 2.5 นะครับสมมติ1บล็อกนะเมื่อกี้ถนนมันกว้าง5นะครับเราก็แบ่งเป็น2บล็อกนะครับแล้วก็ อันนี้ก็10เมตรนะครับนะ เมื่อถนนมัน1บล็อกมัน 2.5 คูณ 10 เมตรนะครับแต่ปรากฏว่าผู้รับจ้างนะครับทำไป เป็น12 เมตร แล้วความยาวได้ครับความยาวรวมทั้งโครงการได้นะครับนะได้1 กม.นะครับอันนี้ก็5 เมตรได้นะครับแต่ประเด็นก็คือไอ้รูปแบบ1บล็อกที่เขาทำเนี่ยครับถามว่ามันเป็นไปตามแบบตามสัญญาหรือไม่นะครับนะเป็นไปตามแบบหรือไม่เราก็จะพบว่านะครับมันไม่เป็นไปตามแบบครับไม่เป็นไปตามสัญญา ทีนี้คำถามต่อมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านท่องไว้เลยครับสัญญาต้องเป็นสัญญานะครับสัญญาต้องเป็นสัญญา นั้นอย่างที่ผมบอกนะครับว่านะครับรูปแบบเป็นสาระสำคัญหรือไม่นะครับนะเป็นสาระสำคัญครับนะเป็นสาระสำคัญนะครับ สาระสำคัญซึ่งท่านต้องให้ความสนใจแล้วคนที่ทำหน้าที่ก็คือผู้คุมงานนะครับนะผู้ควบคุมงาน และกรรมการตรวจรับครับกรรมการตรวจรับนะครับก็จะต้องทำหน้าที่ของท่านนะครับ ควบคุมงานแล้วก็ตรวจรับงานจ้างให้เป็นไปตามสัญญาก็คือความกว้างของ1บล็อก 2.5 คูณ 10 นะครับ นะไม่ใช่ผู้รับจ้างจะทำเท่าไหร่ก็ได้อันนี้ไม่ได้นะครับนะอันนี้ให้ท่านเห็นภาพนะครับว่าไม่ใช่เฮ้ยผู้รับจ้างบอกว่าเฮ้ยผมอยากทำ12ได้ไหมไม่ได้ครับท่านมีสิทธิ์ทำได้ก็คือตามแบบนั่นเองอ้าวประเด็นต่อมานะครับเมื่อกี้ผมสรุปไปแล้วว่ามันไม่เป็นไปตามสัญญาครับ ไม่เป็นไปตามสัญญานะครับทีนี้เราจะทำยังไงครับเมื่อมันไม่เป็นไปตามสัญญา นะครับนะ ก็แล้วแต่ครับก็แล้วแต่ว่า จะตัดสินใจกันยังไงนะครับนะเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่าถ้าท่านเลือกแบบไหนท่านจะต้องทำอย่างไรนะครับเอาทางเลือกแรกครับ นะทีนี้ก่อนที่จะไปทางเลือกผมถามหน่อยว่าใครบกพร่อง ใครบกพร่องครับ ในการทำงานก่อสร้างมันมีสองฝ่ายครับฝ่ายของผู้ว่าจ้าง ฝ่ายของผู้ว่าจ้างฝ่ายของผู้รับจ้าง นะครับบกพร่องทั้งคู่นะครับฝ่ายผู้ว่าจ้างก็บกพร่อง ฝ่ายผู้รับจ้างก็บกพร่อง ใครครับฝ่ายผู้รับจ้างที่บกพร่องคนแรกเลยครับที่บกพร่องผู้ควบคุมงานครับ ผู้ควบคุมงานนะครับนะกรรมการตรวจรับล่ะบกพร่องไหม บกพร่องไม่บกพร่องขึ้นอยู่กับว่าท่านเนี่ยไปทำหน้าที่เมื่อไหร่ไปเห็นเมื่อไหร่แล้วได้สั่งให้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเมื่อไหร่นะครับ ผู้งานมีหน้าที่ครับไปควบคุมงานทุกวันนะครับ ท่านต้องเห็นตั้งแต่บล็อกแรกแล้วว่าผู้รับจ้างเนี่ยครับทำงานไม่เป็นไปตามแบบตามสัญญาต้องสั่งให้เขาทุบเขารื้อนะครับก่อนเขาเทคอนกรีตเขาก็ต้องมีการประสานกับท่านอยู่แล้วว่านะครับเขาจะเทคอนกรีตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผู้งานบกพร่องแน่นอนนะครับอ้าวต่อไปครับกรรมการตรวจรับเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าจะถือว่ากรรมการตรวจรับบกพร่องหรือไม่อยู่ที่นี่ครับ กรรมการตรวจรับจะถือว่าบกพร่องหรือไม่อยู่ที่ว่ากรรมการตรวจรับนะครับนะ ไปเห็นเมื่อไหร่โดยปกติกรรมการตรวจรับควรต้องออกไปตรวจหน้างานทุกสัปดาห์ครับ นะอันนี้แม้จะไม่เขียนไว้นะครับ แต่ผมอนุมานให้ท่านว่าควรออกไปตรวจหน้างานทุกสัปดาห์อันนี้กรรมการตรวจรับนะครับนะ เพราะกรรมการตรวจรับมีหน้าที่ประชุมครับทุกสัปดาห์ ประชุมตรวจดูรายงานผู้งานว่าผู้รับจ้างทำงานเป็นไปตามแบบตามสัญญาหรือไม่นะครับเพราะนั้นเนี่ยเมื่อท่านประชุมเสร็จหน้าที่ข้อหนึ่งของท่านก็คือหน้าที่ตามข้อ176นะครับข้อ176วงเล็บ3ท่านจะต้องออกไปตรวจหน้างานก่อสร้างนะครับตามความเหมาะสมและเห็นสมควรระเบียบกกบอกว่าให้ไปตรวจเมื่อมีปัญหาแต่ระเบียบใหม่บอกว่าให้ไปตรวจตามความเหมาะสมและเห็นสมควรนั้นเนี่ยท่านควรจะต้องออกไปตรวจบ่อยๆนะครับอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละ2ครั้งนี่เป็นสิ่งที่ควรทำอ้าวทีนี้กลับมาต่อ นะครับเมื่อกี้บอกแล้วว่า ฝ่ายรัฐนะครับฝ่ายผู้ว่าจ้างผู้งานเนี่ยบกพร่องแน่นอนนะครับส่วนกรรมการตรวจรับก็ต้องดูว่านะครับนะสาระสำคัญว่าไอ้สิ่งที่ตรวจเจอเนี่ยครับมันเกิดตรวจเจอเมื่อไหร่นะครับถ้าไปตรวจเจอตอนงานเสร็จ นะครับอย่างเงี้ยนะครับ งานเสร็จแล้วผู้รับจ้างทำไปได้1 กม.แล้วนะครับนะ1 กม.เรียบร้อยแล้วงานเสร็จแล้วแบบนี้กรรมการตรวจรับบกพร่องด้วยแน่นอนนะครับกรรมการตรวจรับนะเพราะผมบอกแล้วว่าหน้าที่ไม่ใช่แค่ออกไปตรวจรับครับหน้าที่บริหารสัญญาหน้าที่ต้องออกไปตรวจหน้างานก่อสร้างบ่อยๆเช่นกันนะครับแต่ผู้งานเนี่ยต้องตรวจทุกวันต้องตรวจตั้งแต่วันแรกนะครับเพราะผู้งานเนี่ยบกพร่องอยู่แล้วกรรมการตรวจรับผมอนุมานว่าน่าจะบกพร่องด้วยแต่ดีที่ยังไม่ตรวจรับทีนี้ประเด็นต่อมา ฝ่ายผู้รับจ้างบกพร่องไหมแล้วจะอ้างได้ไหมว่าเอ้ยก็ผมทำตอนผมทำไม่มีใครมาทักท้วงว่าเฮ้ยทำไม่ได้ทำไม่ได้ได้ไหมตัวของกรรมการตรวจรับนะครับจะอ้างได้ไหมว่าเฮ้ยตอนผมทำไม่มีใครทักท้วงเพราะนั้นผมก็เลยทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเปื่อยๆของผม อ้างได้ไหมนะครับอ้างไม่ได้นะครับอ้างไม่ได้ เพราะกรรมการตรวจรับเองมีหน้าที่ครับมีหน้าที่ จะต้องนะครับทำงานให้ถูกต้องตามแบบตามสัญญาอ้าวทีนี้เรามาดูครับเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของกรรมการตรวจรับยังไม่ครบกรรมการตรวจรับ ยังมีหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งและน่าจะบกพร่องด้วยนะครับซึ่งไม่รู้ทำหรือเปล่า นั่นก็คือนะครับดูครับ หน้าที่ตามข้อ176นะครับข้อ176นะครับวงเล็บ1ของกรรมการตรวจรับก็คือตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบคุณสมบัติผู้คุมงานนะครับผู้ควบคุมงานนะครับของผู้รับจ้างครับ นะครับของผู้รับจ้างว่าเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่นะครับเพราะนั้นเนี่ยงานนี้เป็นงานที่เข้าวิศวกรรมควบคุมผู้งานของผู้รับจ้างต้องเป็นวิศวกรนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับงานนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผู้รับจ้างทำงานไม่ถูกต้องนะครับแล้วฝ่ายของผู้ว่าจ้างเองก็ไม่ได้ทักท้วงละเลยไปนะครับแต่ผมบอกแล้วว่าผู้รับจ้างจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ทีนี้ประเด็นต่อมานะครับงานนี้อย่างที่บอกว่า เป็นงานที่เข้าวิศวกรรมควบคุมผู้งานของผู้รับจ้างต้องเป็นวิศวกรด้วยครับเพราะนั้นกรรมการตรวจรับก็ต้องไปตรวจตั้งแต่ตอนต้นนะครับนะหมายถึงเรียกเอกสารมาตรวจหรือตั้งแต่วันที่เซ็นสัญญากันเลยก็ได้นะครับทีนี้มาดูฝั่งของผู้รับจ้าง ฝั่งของผู้รับจ้างครับแน่นอนเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าฝั่งของผู้รับจ้างต้องรับผิดชอบนะครับนะ ฝั่งผู้รับจ้างก็ต้องรับผิดชอบครับนะครับ ไม่ว่าจะโดยคนงานไม่ว่าจะโดยผู้งานหรือจะโดยอะไรก็แล้วแต่การที่1บล็อกถนนที่คุณทำไปมันกำหนด10 เมตรแต่คุณทำไป12 เมตรนะครับมันไม่เป็นไปตามแบบแล้วถามว่าหลวงได้ประโยชน์ไหมหลวงไม่ได้ประโยชน์ครับนะเสียประโยชน์เสียด้วยซ้ำเพราะสมมติว่านะครับสมมติ สถานการณ์ว่ามีหลายเหตุผลครับเช่นยกตัวอย่างว่าสมมติเราเตรียมแผงเหล็กไว้10 เมตรแล้วในความเป็นจริงเอาไปวางในตัวของ นะครับตัวของแผ่นพื้น12 เมตรอันนี้แค่สมมุตินะเขาอาจจะไม่ได้เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับเราก็จะเห็นว่าจะมีการใช้เหล็กน้อยกว่าความเป็นจริงอ้าวทีนี้ในเชิงวิศวกรรมครับมาดูมี2มิติ3มิติ เอามิติแรกนะครับนะออกแบบมาวิศวกรก็ออกแบบมาเขามีเหตุผลครับผมบอกแล้วว่ามันเพื่อควบคุมการขยายตัวเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่า12 เมตรก็ได้นี่ไม่เห็นเป็นไร15 เมตรได้ไหมครับ20 เมตรได้ไหม30 เมตรได้ไหมแสดงว่าเราไม่ต้องมีแบบก็ได้สิครับไม่ต้องไปลงดีเทลก็ได้ว่าจะมีจอยนะครับนะเพื่อการขยายตัวอยู่ที่กี่เมตรนะครับแสดงว่าเท่าไหร่ก็ได้ผู้รับจ้างอยากทำหา5 เมตร3 เมตร12 เมตรแล้วแต่อารมณ์ผู้รับจ้างอันนี้ไม่มีเหตุผลนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันต้องทำให้ได้10 เมตรตามแบบตามสัญญาไม่งั้นเราจะเขียนแบบมาทำไมล่ะครับถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยมันมีเหตุผลผมบอกแล้วอ้าวทีนี้ในเชิงของการใช้งานถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ครับใช้งานได้ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องการใช้งานแต่ผมบอกแล้วว่าไม่เป็นไปตามแบบไม่เป็นไปตามสัญญาและอาจจะมีผลเสียในกรณีของ การเกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับซึ่งก็อาจจะมีผลกระทบไม่มากแต่ประเด็นคือมันไม่เป็นไปตามสัญญาเพราะนั้นเราแก้ปัญหาได้2แบบครับ1แก้งาน2แก้สัญญานะครับ ต้องเลือกเอาจะแก้ยังไงแก้งาน2แก้สัญญานะครับไม่มีทางเลือกหยวนๆไม่มีครับเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้งาน นะครับหรือกรรมการตรวจรับหรือหน่วยงานของรัฐหรือผู้ว่าจ้างเห็นว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหยวนหยวนกันไปนะครับตรวจรับให้ผู้รับจ้างโดยที่ไม่แก้งานหรือไม่แก้สัญญาแสดงว่าท่านเนี่ยครับตรวจรับงานจ้างโดยไม่เป็นไปตามสัญญาครับนะครับแสดงว่าบกพร่องต่อหน้าที่นะครับบกพร่องต่อหน้าที่ บกพร่องต่อหน้าที่ทีนี้ท่านก็ต้องเลือกเอานะครับนะครับถ้าสมมติท่านเห็นว่าเฮ้ยงานมันไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรนี่เพราะนั้นอาจจะแก้สัญญาท่านก็ต้องยกเหตุผลมาครับว่าผมจะแก้สัญญานะครับจากความกว้าง10 เมตรเป็นความกว้างเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ใจผู้รับจ้างก็แก้กันไปครับนะไม่มีปัญหานะครับนะก็เขียนไปครับว่าความกว้างนะครับนะ ความกว้างก็แก้ไปครับอยู่ที่ดุลพินิจ ของผู้รับจ้างหรือกรรมการหรือผู้งานก็ได้นะครับเพราะงานนี้ ว่าแว่วๆมาว่าผู้งานบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรสตงไม่เห็นว่าอะไรเลยสตงมาตรวจหลายปีแล้วผมก็ทำอย่างเงี้ยนะครับทำไม่เห็นตรงตามแบบก็ไม่เห็นสตงว่านะครับนะครับ ผู้งานอธิบายกรรมการตรวจรับอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยนี่ท่านก็จะเห็นภาพว่าผมบอกแล้วมีทางเลือก2ทางครับ1แก้งาน2แก้สัญญาแก้งานแล้วครับแก้ยังไง แก้ยังไงครับก็รื้อทุกทิ้งแม่งเลยครับสั่งสอนมันเสีย นะครับว่าต่อไปนี้นะครับจะได้ทำงานให้เป็นไปตามสัญญานะครับนะอย่าไปคิดว่าไอ้นู้นไม่เป็นไรนี่ไม่เป็นไรกูอยากทำเท่าไหร่ก็ได้เราเจอผู้รับเหมาประเภทนี้เยอะครับประเภทว่าหิ้วกระเป๋ามารับเหมาแล้วก็มาหาทีมงานทำงานที่หน้างานก่อสร้างนะครับนะจ้างเขาเทคอนกรีตตารางเมตรเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าไป30 บาท40 บาทจ้างเฉพาะค่าแรงนี่ผมยกตัวอย่างนะครับนะโดยที่ไม่รับผิดชอบไม่สนใจ ที่อะไรเลยนะครับนะอันนี้ต้องขออนุญาตพูดถึงบ้างว่า เรามีเยอะครับผู้รับเหมา ลักษณะแบบนี้นะครับทำให้เกิดความเสียหายไหมทำให้เกิดความเสียหายนะครับกรณีที่ถามผมมาเยอะแยะไปหมดมานะครับบางทีผิวหน้าหลุดล่อนนะครับเมื่อวานเมื่อหลายวันก่อนก็ยกตัวอย่างให้ฟังแล้วว่าถนน5 เมตรนะครับทำไป 4.8 เมตรนะครับนะ แล้วจะทำไงล่ะครับเนี่ยไอ้5 เมตรแต่ทำไป 4.8 เมตรนะครับจะแก้ปัญหายังไงนะครับ ตามแบบ5 เมตรนะครับหน้างานทำไป 4.8 เมตรเพราะผู้รับเหมาไม่เคยเข้ามาดูหน้างานก่อสร้างขณะเดียวกันฝั่งกรรมการตรวจรับฝั่งผู้รับจ้างเองนะครับฝั่งผู้ว่าจ้างเองก็ไม่สนใจครับนะช่างละเลยไม่ออกไปตรวจดูหน้างานก่อสร้างกรรมการตรวจรับคิดว่าตัวเองมีหน้าที่แค่ตรวจรับไม่ได้ออกไปตรวจนะครับระหว่างที่ผู้รับจ้างทำงานนะครับมันเป็นความบกพร่องของหลายฝ่ายร่วมกันนั้นต้อง ทำความเข้าใจนะอย่าไปโยนให้คนใดคนหนึ่งมันเวลาท่านจะแก้ผมบอกแล้วแก้สองอย่างนะครับถ้าไม่อยากทุบไม่อยากรื้อแก้สัญญาเสีย นะครับ แต่ถ้าเห็นว่าเฮ้ยต้อง ทำในสิ่งที่แบบมันกำหนดไว้ตั้งแต่ต้นเพราะมันแสดงเจตนาตั้งแต่ต้นเลยว่าจะเอาขนาดนี้ขนาดนี้นะครับท่านก็ต้องให้แก้งานนะครับจะแก้ยังไงก็ง่ายๆเลยครับหรือทุบทิ้งเสียนะครับนั่นจะได้สั่งสอนกันสักไปบ้างนะครับว่าคราวหน้านะครับไม่ใช่ว่าอยากทำอะไรก็ทำได้นะครับก็โอเคนะครับนะผมขอจบเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวมีเพื่อนถามมานะครับแต่เดี๋ยวก็ตอบให้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปจัดอบรมต่อนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า อาทิตย์หน้านะครับเราเจอกันที่หาดใหญ่นะครับเชียงใหม่ไม่ใช่หาดใหญ่นะครับวันที่16วันที่18แล้วก็ประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องไปด้วยนะครับว่าเร็วๆนี้ผมจะ ทำโครงการอบรมนะครับเรื่องของหลักการ บริหารงานบริหารสัญญาจ้างก่อสร้างการตรวจรับและก็การควบคุมงานก็จะเน้นเรื่องของการตรวจรับการควบคุมงานการบริหารสัญญาจ้างก่อสร้างนะครับเน้นเรื่องจ้างก่อสร้างนะแต่ไม่ได้ไปเน้นเรื่องวิธีการนะครับจัดหาวิธีการจัดจ้างนะครับนะเน้นเรื่องของการบริหารสัญญานะครับตามมาตรา100นะครับเน้นเรื่องหน้าที่ของกรรมการตรวจรับกรรมการผู้งานนะครับตามระเบียบข้อ176ข้อ178นะครับเราจะได้เข้าใจนะครับเพราะว่าเรามีปัญหานี้เยอะมากนะครับแล้วสิ่งหนึ่งนะครับเมื่อกี้ลืมพูดนะครับเรื่องของค่าตอบแทนหน่วยงานจะต้องจ่ายให้กับ ผู้ปฏิบัติงานนะครับกฎหมายออกมามีเจตนาเช่นนะครับผู้งานเขาจะได้มีแรงกระตุ้นที่จะออกไปตรวจหน้างานก่อสร้างทุกวันไม่งั้นเราก็จะเจอปัญหาอย่างนี้ครับนะเจอปัญหาว่างานไม่เป็นไปตามสัญญานะครับถ้าไม่เป็นไปตามสัญญาและไม่เสียหายหรือเสียหายน้อยก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าไม่เป็นไปตามสัญญาและมันเกิดความเสียหายมากโดยเฉพาะงานโครงสร้างเนี่ยครับมันบางอย่างเหล็กมันอยู่ในเนื้อคอนกรีตท่านจะเห็นว่าเหมือนเร็วๆนี้ท่านก็จะเห็นว่ามีเรื่องกรณีของอาคารถล่มมั่งอะไรมั่งนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างสำคัญหมดแม้แต่ขั้นตอนที่เรามองไม่เห็นในการก่อสร้างเช่นขั้นตอนของฐานรากซึ่งอยู่ใต้ดินนะครับหรือการหล่อคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับซึ่งเหล็กอยู่ข้างในคอนกรีตเราไปตรวจรับภายหลังมันมองไม่เห็นแล้วครับมันอาจจะเกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้นทั้งผู้งานและกรรมการตรวจรับจะต้องตระหนักนะครับผู้งานเองก็ต้องเข้าใจว่าตอนนี้ระเบียบใหม่แล้วท่านมีหน้าที่นะครับต้องออกไปควบคุมงานทุกวันและไม่ได้มีหน้าที่ตัดสินใจว่าทำยังไงก็ได้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ว่าอยากสั่งก็ทำ10 เมตร5 เมตร12 เมตรโดยไม่สนใจแบบไม่ได้นะครับเพราะนั้นท่านบกพร่องต่อหน้าที่แล้วอย่าลืมนะครับกรรมการตรวจรับมีหน้าที่เพิ่มขึ้นอีกเยอะแยะมากมายมาตรา100บอกให้บริหารสัญญานะครับหน้าที่ต้องตรวจผู้คุณสมบัติผู้งานของผู้รับจ้างตรวจสอบนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดนะหน้าที่ต้องออกไปตรวจหน้างานก่อสร้างเป็นประจำตามความเหมาะสมและเหตุสมควรไม่ใช่ ออกไปนะครับงานเสร็จไปตรวจงวดงานเสร็จไปตรวจรับงานไม่ใช่นะครับอันนั้นท่านเข้าใจผิดอันนั้นเป็นของเก่าแล้วที่บอกว่านะครับให้ออกไปตรวจเมื่องานมีปัญหาอันนั้นมันระเบียบเก่าครับอย่าเอามาใช้นะครับโอเคนะครับฝากไว้ทุกท่านนะครับนะท่านจะได้รอดคุกรอดตารางเกษียณแล้วอยู่กับลูกอยู่กับหลานนะครับโอเคครับสวัสดีครับ